สวัสดีค่ะแฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราเข้ามาที่สุนีนะคะ พอดีจะไปซื้อสีนะคะ ไปให้พี่แดง จะไปที่โฮมฮับค่ะ ไปซื้อสีให้พี่แดงไปเก็บสีให้นะคะอีตรงที่ มันโดนฝนแล้วแบบสีไอ้กระเบื้องอะค่ะมันมาทำให้ ขอบบ้านเรามันขาวๆนะคะป้าไปซี่ไปเฟรมให้ดูนะคะ ก็มาเจอนี่ค่ะ เรามาแวะที่สุนีค่ะ มาเจอสตรอเบอรี่ค่ะ โอ้โห ใหญ่มาก อันนี้กล่องเท่าไหร่คะ
109 บาท
109 บาทใช่ไหมคะโอ้โหลูกใหญ่มากเลยค่ะ ซื้อไปฝากทับทิมค่ะ ทับทิมชอบค่ะ ลุงคิดด้วยค่ะ ไม่ใช่เฉพาะทับทิม โอ้โห แล้วแบบลูกใหญ่ดีมากเลยค่ะ มีไซส์เล็กด้วยค่ะ อันนี้ก็ลูกเล็กค่ะ เล็กกับใหญ่เดียวราคาเดียวกันหมดเลยค่ะ ก็ดูว่าลุงคิด you want big size or small size? This small 109 big ก็ 109
Ah.
Yes อันนี้ I want big แล้วก็ maybe you can เอา small
Mix it a little bit because I think the small ones are more sweet.
อ่ะ you should small two box ให้ทีม one box, you one box, but I want big. วิซี่จะเอากล่องใหญ่ค่ะ 109 บาท กล่องใหญ่หรือกล่องเล็กเลือกเอาเลยตามอัธยาศัย Small เอา small ด้วย อันนี้สวยอ่ะ
Yeah.
อันนี้ one more box แล้วก็ one more big
Let me choose. This one more red, you see?
ลุงคิดบอกจะเลือกเอง โอเค ให้ลุงคิด เลือก
You want to eat them when?
Today evening อือฮะแล้วก็
Today.
one more box small ก็ได้ ขอทีมด้วยมันจะได้กินสตรอเบอรี่
Ah, yeah.
ไป
You give one box for everybody?
Yes ป่ะ นั่นแหละ
But then you need one more box.
Yeah, โอเคไป one more เดียเนี่ย take here โอเค ซื้อไปฝากทีมงานด้วยค่ะ เนี่ยค่ะ สองกล่องเลย Cheap เดียถือว่าถูกนะคะเนี่ย เพราะว่า ลูกเล็กค่ะจะได้เยอะ ลูกใหญ่มันก็จะกินสะใจหน่อย Yes.
Three for the team, one for top team, one for you.
Three for the team.
Three for the team, one for top team, one for you, yeah?
แล้วก็ one for you too สิ Especially buy more for the team เอาไปให้ทีมคนละกล่องค่ะ Give them, can we eat with them family? You can take more, dear. Everybody have one box.
Okay.
อือฮะ ใช่ Yes.
6 กล่องนะคะ
หกกล่อง เอา seven box, one more box, please.
7กล่องค่ะไปชุดมอบ็อก ค่ะ ไปให้ยาม่องด้วย เอาให้ครบคนไปเลย คนละกล่อง แล้วก็เขาก็มีอย่างอื่นด้วยนะคะ Yes seven box good ค่ะ7กล่องค่ะ ก็นี่นะคะ ผัดผักค่ะโหสลัดค่ะ คุณคิดเขาไปเรียกป้าเปซี่ค่ะ เขาบอกว่าป้าเปซี่จะชอบคนซื้อกันเยอะเลยนะคะเนี่ย นี่ค่ะขนาดพนักงานนะคะ ยังมาซื้อกันเลยค่ะ ยังมาช็อปกันเลยค่ะ ค่ะ นี้ผัก ผักสลัดอลอด มิกซ์สลัด อันนี้บวยเหลง อันนี้ฟักทองญี่ปุ่นค่ะ เขาจัดไอ้นั่นนะคะแฟนทางบ้าน ปกติมันแพงนะคะเนี่ยฟักทองญี่ปุ่นนะคะ ลูก200กว่าบาทนู่นนะคะเนี่ย อันนี้เขามาจัดบูธมั้งคะ ก็เลยถูก ลูกไหนดี ใหญ่ก็มีเล็กก็มีค่ะ เลือกได้เลย เฮียมองค่ะแกชอบกิน คิดยืนรอค่ะ เอาฟักทองไปฝากยายม่องแล้วค่ะ อันนี้ป้าเพชชี่ไม่รู้มันคือลูกอะไรคะเนี่ย อ๋อ butternut ลูก butternut โอ้มันฝรั่ง คริส you see มันฝรั่ง potato ไม่เอาใช่ไหม ผักถูกมากเลยค่ะ เข้ามาจัดบูธ อันนี้ถั่วแขก อินทรีย์ค่ะ เนี่ย มันฝรั่งอิน อ๋อโอเค รอดเลยเนี่ย
I don't need food now.
โอเค อันนี้ก็ ข้าวโพดค่ะ เห็ด โอ้มีหลายอย่างเลยค่ะ กะหล่ำปมเขียวค่ะ กะหล่ำปม มะเขือม่วง Baby carrot ดีค่ะ มาเจอเขาออกบูธผัก อันนี้พริกอะไรเนี่ย พริกเม็กซิกันค่ะ โอ้โห พริกเม็กซิกัน ไปถุงหนึ่งดีกว่าค่ะ มันจะเผ็ดยังไง ลองเอาไปใส่ใบใส่กะเพราเนาะ เนี่ยพริกเม็กซิกัน อันนี้แตงกวาญี่ปุ่น แตงกวาญี่ปุ่น
แต่ไม่เหม็นเขียว
อันนี้มะเขือเทศ
อ๋อ
อันนี้มะเขือเทศเชอรี่ เท่าไหร่ไม่เห็นติดราคา มะเขือเทศเชอรี่ อ๋อ ผักแมวค่ะเนี่ย ผักแมว
บอกราคา
25 บาทค่ะ เห็นราคาอยู่ตรงนั้นอยู่ค่ะ ค่ะ ตรงนั้น
ดู YouTube พี่
อ๋อ ค่ะ
ประจำ
อ๋อ ขอบคุณมากเลยค่ะ <laughs> อยู่ทางอำเภอม่วง30
บ้านอยู่ไหนคะ
อันนี้ราคา รู้ราคาไหมคะ
ไม่ค่ะ
เนาะ เหมือนอันนี้
แฟนไม่ได้มาด้วยเหรอ
มาค่ะน่ะ <laughs> คุณคิดยืนรออยู่ค่ะ ค่ะ เออขอบคุณมากเลยค่ะ อันนี้ไม่รู้ราคาเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวลองไปถามฟักแมวค่ะ ไปผัดให้ลุงคิด ลุงคิดเขาจะเรียกผักซยองเต้ เจอ FC <laughs> พอดีก็เห็นเราถ่าย อันนี้ ฟักแมวนี่เท่าไหร่คะยอดค่ะ ยอดผักซยองเต้ อันนี้จะเอาลองไปผัดกะเพราดู
ทำไมไม่มีราคา
ใช่ไหมคะ ราคาไม่ขึ้น ใช่พี่ก็ไม่เห็นราคาติดด้วยค่ะ เขาลืมติดหรือเปล่าไม่รู้
ใช้พนักงานเข้าไปใส่บอนอ
ลองเอานี้คิดก็ได้ค่ะเผื่อมันขึ้น ลองเอาอีกอันเนี่ย ขึ้นไหม
ก็ไม่ขึ้นค่ะ
อันนี้ก็ไม่ขึ้นใช่ไหม โอ้นี่นะคะ เขาตกแต่งตรงนี้นะคะ เป็นต้นซากุระเลยค่ะ โอ้โห โอ้ต้นสตรอเบอรี่ ลูกใหญ่ด้วยสตรอเบอรี่ค่ะ อันนี้สตรอเบอรี่แดง <laughs> นี่สตรอเบอรี่ ใหญ่เลยเนี่ย อันนี้ก็ใหญ่ ต้นสดเลยนะคะเนี่ยสตรอเบอรี่สดเลย โอ้นี่ลูกเบ้อเร่อเลย โอ้นี่ลูกใหญ่มาก อันนี้กำลังจะสุกเนี่ย นี่เป็นเวลาสตรอเบอรี่เป็นเวลาสตรอเบอรี่ นี่หน่อยเขาก็จะเด็ดไปใส่กล่อง สตรอเบอรี่เต็มเลยอ่ะ
That's a nice one.
ใช่ ลูกใหญ่อ่ะ นี่รอบเลยสตรอเบอรี่ทั้งนั้นกับซากุระ แล้วแต่งสวยค่ะตรงนี้เป็นที่พักโรงแรมนะคะใครมาอุบลก็มาพักที่นี่ได้นะคะเนี่ย ที่สุนีค่ะ เป็นโรงแรม แล้วก็มีโซนของกินของอะไรตรงนี้ด้วย อันนี้ก็สดนะเนี่ย อันนี้ก็ของจริง ดอกไม้จริงเนี่ย ใช่ค่ะดอกไม้จริง แตะนิดหน่อย แตะดูว่าใช่ของจริงหรือเปล่าโหนี่ดอกไม้ True Flower นี่ก็สตรอเบอรี่ เขาตกแต่งค่ะเหมือนเป็น โอ้เขาเข้าใจทำนะคะเนี่ยเอาใบตองคล้ายๆใบจานตากแดด มาตกแต่ง ให้เป็นขอบคล้ายๆหินเลยอะ ใบไม้เวลามันแห้งเนาะเวลามาทำแบบนี้ค่ะมันเหมือนหิน แต่เป็นสีธรรมชาติ คลิปนี้ก็ขอลาแค่นี้ไปก่อนนะคะ บาย